วันนี้ผมเอา Gaming Notebook มารีวิวให้ดูอีกหนึ่งตัวนะครับ ตัวนี้บอกเลยว่าน่าสนใจมากทั้งเรื่องน้ำหนักเรื่องสเปค แล้วก็อะไรต่างๆนานาที่บอกกันเลยว่าสายพกพาน่าจะชอบนะครับ มันคือแบรนด์ Predator นะครับ Predator ตัวนี้ถ้าใครไม่รู้นะครับ อธิบายก่อน Predator จริงๆแล้วเป็น Segment Gaming ของ Acer นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเป็น Product ในกลุ่ม High End
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่ง และคุณจะไม่พลาดคลิปดีๆจากเรา
สำหรับชื่อรุ่นของ Predator ตัวนี้นะครับ ก็เป็นการตอกย้ำนะว่า Acer เนี่ยตั้งชื่อโน้ตบุ๊กคล้ายๆกับรถยนต์จริงๆนะครับ รุ่นบางเบาเนี่ยเขาเรียกว่า Acer Swift นะครับ ส่วนตัวนี้ Gaming เนี่ยคือ Predator Triton สามร้อย นะครับ วันก่อนมี Swift ไปแล้ว วันนี้มี Triton มาด้วย จริงๆ คุณก็อย่าไปคิดมากนะครับ ในเมืองนอกเขาก็ใช้ชื่อ Swift กับ Triton เหมือนกันนี่แหละ ไม่ได้ตั้งใจให้มันเหมือนกับ Suzuki Swift หรือว่า Mitsubishi Triton อะไรหรอกฮะ อ่ะ เอาเป็นว่าตัวนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นโน้ตบุ๊กที่ผมชอบมากๆเลยตัวหนึ่งนะครับ อย่างแรกก็คือเวลาผมหยิบขึ้นมา โอ้โห งานประกอบมันดีจริงแบบ body นี่โลหะหมดเลยครับ แล้วก็ขนาดมันดูเล็กแต่ว่าพอมาดูสเปคภายในแล้วเนี่ย มันเป็น อาร์ ที เอ็กซ์ สองศูนย์เจ็ดศูนย์ นะ ซึ่งไอตัว Triton สามร้อย เนี่ยก็จริงๆแล้วมันก็มีหลายรหัสพอสมควร สเปคก็มีให้เลือกหลากหลายนะครับ แต่ตัวที่ได้มานี้จะเป็น เอ็น ยี่สิบ ซี สาม มากับการ์ดจอ อาร์ ที เอ็กซ์ สองศูนย์เจ็ดศูนย์ Max Q แล้วก็ ซี พี ยู เป็น หนึ่งศูนย์เจ็ดห้าศูนย์ เอช Core i Gen สิบ นั่นเอง ส่วน Dimension ของตัวเครื่องนะครับ ถึงแม้จะเป็นจอขนาด สิบห้าจุดหก นิ้ว แต่ว่าผมว่ามันทำได้เล็กพอสมควรเลยนะ ความยาวด้านนี้อยู่ที่ประมาณ สามสิบหก เซนนะครับ แล้วก็ด้านนี้อยู่ประมาณ ยี่สิบห้า แล้วความหนาไม่ถึง สอง เซนติเมตรนะครับ ถ้านับเป็นมิลลิเมตรก็อยู่ที่ สิบเก้าจุดเก้า มิลลิเมตรเท่านั้น และน้ำหนักตัวเครื่องเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สองจุดหนึ่งเจ็ด กิโลกรัม หรือว่าตีเป็น สองจุดสอง กิโลกรัมก็ได้นะครับ รู้สึกว่าไม่ค่อยหนักเท่าไหร่ แต่ว่าถ้าคุณมาลองจับเครื่องจะรู้สึกว่าโอเค งานมันแน่นจริงๆนะครับ เพราะวัสดุทั้งหมดเนี่ยมันเป็นโลหะหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบริเวณนี้บริเวณด้านข้างบริเวณด้านล่าง หรือว่าบริเวณฝาพับด้านหลังนะครับอ้ออันนี้อย่าลืมนะว่าไม่ใช่แค่ตัวเครื่องนะครับ เวลาคุณจะเล่นเกมจริงเนี่ยคุณควรจะพกอะแดปเตอร์ไปด้วยนะครับ ซึ่งอะแดปเตอร์ตัวนี้หนักเหมือนกันนะอะแดปเตอร์อยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ด กิโลกรัมหรือประมาณ เจ็ดร้อย กรัมนะครับ สาเหตุก็เพราะว่าสเปคภายในมันแรงนะครับ การ์ดจอ ซี พี ยู มันก็กินไฟพอสมควรนะครับทำให้อะแดปเตอร์ต้องใช้เนี่ยอยู่ที่ สองร้อยสามสิบ วัตต์ และก็หัวอะแดปเตอร์มันจะเป็นหัวแบบเดียวกับของ power supply ในคอมตั้งโต๊ะเลยนะครับ ไม่ใช่หัวแบบ สาม สามเหลี่ยมเหมือนของโน้ตบุ๊กทั่วไป เปิดเครื่องขึ้นมานะครับ ซึ่งตัวนี้สามารถเปิดด้วยนิ้วเดียวก็ได้นะครับ เวลาคุณไปร้านกาแฟต้องการจะเปิดเครื่องขึ้นมาไม่ต้องวางของแต่อย่างใด การจูนน้ำหนักฝาพับทำได้ดีมากๆนะครับ มาดูดีไซน์ด้านหลังกันต่อนะครับ จะเห็นว่าตัวนี้ วัสดุทั้งหมดเนี่ยมันเป็นอลูมิเนียมเป็นโลหะหมดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นงานประกอบตัวนี้ยอมรับว่าดีนะครับ แต่ว่าเวลาคุณจับเนี่ยถ้ามือคุณมีเหงื่อก็จะรู้สึกว่ามันลื่นได้บ้างพอสมควรนะครับ แต่ยังไงก็ตามคุณยังคงสามารถประคองเครื่องด้วยมือเดียวได้อยู่ ซึ่งตรงนี้คุณจะเห็นว่ามีโลโก้ Predator อยู่นะครับ เป็นโลโก้เอกลักษณ์มีไฟ แอล อี ดี ส่องสว่างออกมาด้วยเช่นเดียวกันนะครับ เวลาไปตั้งในร้านกาแฟอะไรอย่างเงี้ยบอกกันเลยว่าสวยงามจริง กลับมาที่ด้านหน้านะครับ ตัวจอตัวนี้เป็นจอขนาด สิบห้าจุดหก นิ้ว ก็เป็นไซส์ Gaming Notebook มาตรฐานนะครับ ซึ่งกรอบจอด้านข้างเนี่ยผมยอมรับว่าทำได้บางจริงนะครับ ด้านบนก็จะมีมาบ้างเล็กน้อยนะครับ เพราะว่าตรงนี้เขายังคงมีเว็บแคมให้มาอยู่นะครับ ถ้าต้องการทำวิดีโอคอลอะไรอย่างเงี้ย ตัวนี้ไม่ต้องไปซื้อเว็บแคมเพิ่มแต่อย่างใดนะครับ ด้านล่างมีโลโก้ Predator เด่นเป็นสง่าอยู่ ตัวจอเองนะครับ ก็ resolution Full เอช ดี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ คูณ หนึ่งพันแปดสิบ นะครับ refresh rate ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิร์ตซ์ นะครับ ก็แน่นอนว่ามันเร็วกว่าพวกโน้ตบุ๊กมาตรฐานอยู่พอสมควร โน้ตบุ๊กมาตรฐานเนี่ยอยู่ที่ หกสิบ เฮิร์ตซ์ นะครับ อันนี้เป็น หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ก็กว่าเท่าตัวนะครับ เวลาคุณเล่นเกมหรือเวลาสะบัดเมาส์อะไรเงี้ย ก็จะรู้สึกนะครับว่าคอมเครื่องนี้มันลื่นกว่านั่นเองนะฮะ ความเที่ยงตรงของสีเป็นยังไงนะครับ ตัวนี้ผมก็ไม่ได้มีเครื่อง calibrate หรือเครื่องวัดมาด้วยสี แต่ว่าจากที่ลองใช้งานเนี่ยก็รู้สึกว่ามันค่อนข้างเป็นธรรมชาตินะครับ ไม่ได้มีอมไปโทนเหลืองหรือว่าโทนฟ้าแต่อย่างใดนะครับ มุมมองการมองตัวนี้ก็ทำได้ดีเช่นกัน ไม่ว่าคุณจะมองจากฝั่งไหนก็ไม่มีสีเพี้ยนนะครับ เพราะฉะนั้น panel น่าจะเป็น ไอ พี เอส อยู่แล้วนะครับ อีกอย่างเลยนะครับ เรื่องความสว่างตัวนี้ผมยอมรับว่าทำได้ดีนะครับ เวลาคุณอยู่ในสตูดิโออย่างนี้นะฮะ ยังคงชนะแสงไฟอยู่นะครับ แต่ถ้าคุณออกไปข้างนอกเล่นแดดไม่จัดมากก็น่าจะเอาอยู่ เพียงแค่ถ้าเจอแดดตกกระทบตรงๆ อาจจะไม่ไหวเท่านั้นเอง ลงมาด้านล่างนะครับ จะเห็นว่าไฟสถานะของตัวเครื่องเนี่ยจะอยู่ตรงบริเวณฝาพับตรงนี้นะฮะ แล้วก็ภายใต้เนี้ยคุณจะเห็นว่ามันมีร่องเป็นรูออกแบบมาดูสวยงามนะครับ ซึ่งทั้งหมดตรงบริเวณเนี้ยมันเป็นโลหะนะครับ เวลาคุณจับ เวลาคุณเล่นเนี่ยคุณก็จะรู้สึกว่าคุณกำลังใช้โน้ตบุ๊กเกรดพรีเมียมอยู่ไม่ใช่โน้ตบุ๊กธรรมดา ตัวนี้ผมยอมรับเลยว่าวัสดุดีจริงนะครับ ปุ่มนี้ คุณจะเห็นว่ามีปุ่มเขียนว่าเทอร์โบนะครับ เวลาคุณกดแล้วเนี่ยระวังไว้นิดนึงนะครับ เสียงมันจะดังวูดขึ้นมาเลยนะครับ เพราะว่าเวลาคุณเล่นเกมเนี่ยมันจะทำการ โอ ซี ตัว จี พี ยู แล้วก็ปรับรอบพัดลมให้เป็นรอบแรงสุดช่วยระบายความร้อนได้ดีขึ้นนั่นเอง แต่ก็ต้องยอมรับว่าคุณเล่นเกมต้องใส่หูฟังนะครับ ถ้าเปิดลำโพงตัวนี้มันดังกว่าลำโพงแน่ เพราะว่าระบบระบายความร้อนของเขาเนี่ยมันคือ AeroBlade ทรี ดี นะครับ ซึ่งเป็น Gen สี่ แล้วไอ้ระบบ AeroBlade ทรี ดี เนี่ยก็ขึ้นชื่ออยู่แล้วนะครับสำหรับตระกูล Predator เขาก็ใช้มาหลายรุ่นแล้วนะครับ ขึ้นชื่อว่ามันสามารถเอาความร้อนของตัว ซี พี ยู และการ์ดจออยู่นะครับ ถึงแม้ตัวเครื่องมันจะบางก็ตาม แต่สำหรับตัวนี้ก็อาจจะต้องแลกมาด้วยเสียงรบกวนที่ดังพอสมควร คีย์บอร์ดตัวนี้นะครับจะเห็นว่ามีการออกแบบให้ยุบลงไปจากตัวบอดี้อยู่เล็กน้อยทำให้เวลาคุณเล่นเนี่ยไม่ต้องง้างข้อมือขึ้นอย่างนี้ เวลาใช้งานก็จะรู้สึกว่ามือมันไม่เมื่อยนั่นเองนะครับ Layout เป็น Layout แบบ Full Size นะครับ จะเห็นว่ามันครบเลยนะ มาทั้ง Number Key มาแบบปุ่มลูกศรแบบ Full Size ครบทุกอย่างนะครับ ถ้าคุณใช้คีย์บอร์ด Desktop มาคิดว่าฟังก์ชันไหนขาดหายไปตัวนี้จะไม่มีนะครับ แต่ว่าอาจจะมีการบีบบางปุ่มให้เล็กลงนะครับ อย่างเช่นไอ้ปุ่มตัวหนอนหรือปุ่มเปลี่ยนภาษาเนี่ยจะเห็นว่ามันเล็กกว่าปุ่มอื่นๆอยู่ครึ่งหนึ่งนะครับ ถ้าคุณใช้แรกๆก็อาจจะรู้สึกว่ากดไม่โดนกันบ้างนะครับ อีกอย่างหนึ่งตรง ดับเบิลยู เอ เอส ดี เนี่ยจะเห็นว่ามีการ highlight key มานะครับ ซึ่งมีไฟ อาร์ จี บี ลอดออกมา แล้วก็ถ้าคุณเอามือไปวางจะรู้สึกว่าปุ่มเนี่ยมัน curve รับกับมืออยู่พอสมควร ก็น่าจะถูกใจกับพวกสาย เอฟ พี เอส อะไรอย่างนี้นะครับ มีตุ่มที่ W ด้วยนะ เวลาวางมือเร็วจะได้รู้ว่าคุณวางมือที่ไหน แล้วก็ไม่ต้องกลัวว่าคุณจะจำสับกับ F เพราะว่าตัว F เนี่ยไอ้ตุ่มมันจะเป็นขีดนะครับไอ้ตัวนี้จะเป็นตุ่มกลมๆนะครับ ก็เป็นรายละเอียดเล็กๆน้อยๆที่เขาใส่ใจมาแล้วกันนะครับ ส่วน Arrow Key ก็มีการไฮไลท์มาเช่นเดียวกันนะครับ ซึ่งตรงนี้จะทำหน้าที่เป็นปุ่มเร่งเสียงหรี่เสียงแล้วก็เร่งแสงของหน้าจอด้วยเช่นเดียวกัน Numbers Key นะครับ อันนี้ขอติเล็กน้อยที่ ไอ้ปุ่ม Num Lock เนี่ยมันไม่ได้อยู่ในจุดมาตรฐาน แต่ว่ามันจะถูกแทนที่โดย Predator Sense นะครับ ซึ่ง Predator Sense เนี่ยจะเป็นโปรแกรม Utility เอาไว้ควบคุมเครื่องหรือว่าปรับไฟ อาร์ จี บี ของโน้ตบุ๊กตัวนี้นั่นเองนะครับ เวลาคุณใช้งานแรกๆก็อาจจะแบบเอ้ยอยู่ดีไปลั่นโดน Predator Sense ขึ้นมานะครับ แล้วก็อีกข้อหนึ่งที่ต้องติเลยก็คือปุ่ม Delete มันไปอยู่ในจุดที่หายากเล็กน้อย ส่วน Touchpad ตัวนี้นะครับ ก็จะเห็นว่ามันเอียงซ้ายอยู่พอสมควร นั่นก็เป็นเพราะว่าตัวนี้มันมี Numpad หรือว่า Numbers Key มานั่นเองนะครับ ถ้าคุณไม่นับไอ้พวก Numpad Numbers Key เนี่ย ก็เรียกว่าอยู่ตรงกลางก็ได้เหมือนกันนะครับ Feeling การใช้งานผมว่าตัวนี้เป็นหนึ่งใน Gaming Notebook ที่ผมใช้แล้วรู้สึกชอบ Touchpad มากสุดแล้วก็เพราะว่าโอเคไม่ว่ามือจะเหงื่อหรือว่ามือจะแห้งอะไรก็ตามนะครับ คุณสามารถใช้งานได้อย่างลื่นไหลและแม่นยำนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้น gesture อะไรต่างๆเนี่ยทำได้ครบด้วย เพราะว่ามันเป็น Windows Precision Trackpad นะครับ การคลิกคุณสามารถกดได้สูงสุดถึงบริเวณนี้เลยนะครับ ในขณะที่บางตัวเนี่ยเขาก็อาจจะต้องกดแค่ข้างล่าง แต่ตัวนี้เวลาคุณใช้งานคุณไม่ต้องเอานิ้วโป้งมาวางเลย ใช้นิ้วกลางหรือนิ้วชี้นิ้วเดียวก็สามารถลากและกดได้ทุกที่ I O หรือว่าพอร์ตการเชื่อมต่อรอบตัวเครื่องนะครับ ตัวนี้ผมว่ามันค่อนข้างจะบางนะ ก็เลยเห็นว่า I O ต่างๆ มันดูชิดๆกันไปหน่อยนะครับ อันแรกเลยก็คือมี Kensington Lock อยู่ตรงบริเวณนี้นะครับ เวลาวางเครื่องในบริษัทหรือว่าในห้างอะไรอย่างนี้เขากันโดนหิ้วก็ว่ากันไปนะครับ ตรงนี้มีช่องระบายอากาศนะครับอ้อลืมบอกไปว่าไอตัวด้านบนของ body ลามมาที่ฝั่งด้านข้างเนี่ยมันเป็นแผ่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นแล้วมันดีไซน์เป็น Unibody ดูพรีเมียมกว่า Gaming Notebook ทั่วๆไปในตลาดนะครับ ถัดมาจะมีพอร์ต อาร์ เจ สี่สิบห้า นะครับ ซึ่งตัวนี้มันเป็นชิป killer นะฮะ ก็เป็นชิปซิ่งอ่ะพูดง่ายๆสำหรับเกมเมอร์น่าจะชอบกัน ต่อมาก็จะเห็นว่ามี ยู เอส บี Type A สอง ช่องเป็น Super Speed นะครับ สีฟ้าแต่ผมว่ามันวางติดกันไปหน่อยนะ การวางอย่างเงี้ย สมมุติว่า thumb drive คุณมันใหญ่ซะหน่อยนะครับ คุณก็เสียบช่องนึงเอาอีกช่องนึงก็โดนบังไปด้วยแล้ว เพราะฉะนั้นแล้วเสียบก็อาจจะเสียบได้แค่พวก Drive เล็กๆ ก็ว่ากันไป ส่วนสุดท้ายก็จะเป็น combo หูฟังไมโครโฟน สามจุดห้า มิลครับ พอร์ต LAN เป็น Killer E สองพันหก ไปแล้วนะครับ แค่นั้นไม่พอ Wi-Fi ตัวนี้เป็น Wi-Fi หก และไม่ใช่ Wi-Fi หก ชิปธรรมดา เพราะว่ามันเป็น Wi-Fi หก ชิป Killer เอ เอ็กซ์ หนึ่งหกห้าศูนย์ ไอ นะครับ ถ้าเราเตอร์คุณแรงตัวนี้ก็รองรับได้นะครับ แต่ก็ลองไปดูกันก่อนนะว่าเราเตอร์คุณเนี่ยมันรองรับ Wi-Fi หก หรือเปล่า ฝั่งขวานะครับก็เป็นพอร์ตระบายความร้อนนะครับ แล้วก็จะมีช่องฮะ mini DisplayPort เหรอ ใช่ไหมอันนี้นะฮะก็ผมไม่ได้เห็นมานานแล้วนะครับ แล้วไม่เคยใช้งานด้วยนะครับ แต่ว่าโน้ตบุ๊กตัวนี้มีให้มานะครับ ถัดมาเป็น เอช ดี เอ็ม ไอ แล้วก็ ยู เอส บี Super Speed พร้อมชาร์จเร็วนะครับ จะชาร์จมือถือก็แนะนำให้ชาร์จช่องนี้จะเร็วกว่านะครับ สุดท้ายก็จะเป็น ยู เอส บี Type C ลำโพงนะครับ ตัวนี้มันอยู่เอียงๆหน่อยนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วก็ถ้าคุณวางผ้าปูที่นอนก็ระวังกันนิดนึงนะครับ ถ้าผ้าปูที่นอนคุณมันแบบเตียงนุ่มมากๆ ก็อาจจะไปโดนแบบอุดทำให้เสียงมันอุดอู้ได้นะครับ แต่ถ้าคุณวางบนโต๊ะเงี้ยก็เสียงโอเคระดับหนึ่งนะครับ เพราะว่าตัวนี้มีระบบ ดี ที เอส เอ็กซ์ Ultra นะครับ เป็นการจำลองเสียงรอบทิศทาง สามร้อยหกสิบ องศา อารมณ์ก็เหมือนเหมือนกับ Dolby Atmos นั่นแหละ เพียงแค่เป็นคนละค่ายเท่านั้นนะครับ คุณภาพเสียงเนี่ยรายละเอียดเสียงถือว่าพอมีเสียงกลางถือว่าพอทำได้ แต่ว่าเบสเนี่ยผมต้องยอมรับว่ายังไม่ค่อยสะใจเท่าไหร่ สเปคตัวนี้นะครับก็จัดเต็มไม่เบาเหมือนกันนะฮะ อย่างแรก ซี พี ยู ตัวนี้เป็น Core ไอ เจ็ด หนึ่งศูนย์เจ็ดห้าศูนย์ เอช นะครับ หก Core สิบสอง Thread นะครับ ค่าสัญญาณนาฬิกาสูงสุดที่ สี่พันแปดร้อย เมกะเฮิรตซ์นะครับ สิบสี่ นาโนเมตรเหมือนเดิมนะ แล้วก็ต่อมา Memory ที่ให้มาเนี่ยที่ผมบอกว่าโหดเนี่ยมันโหดในตรงนี้นะครับ ใส่แบบ Dual Channel เลยนะครับ ดี ดี อาร์ โฟร์ สามสิบสอง กิกะไบต์นะครับ พูดง่ายๆว่าแถวละ สิบหก กิกนะครับ แถม bus เนี่ยเป็น สามพันสองร้อย ด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นแรมจากทาง เอส เค Hynix นะ ผมเชื่อว่าคุณไม่ต้องไปสนใจหรอก เพราะว่าไม่ต้องอัพแล้วนะครับ สามสิบสอง กิกกับสเปคอื่นๆประมาณนี้ ผมว่ามันก็เหลือเฟือแล้ว เอาไปตัดต่อวิดีโอ เอาไปทำโมเดลลิ่งแรมมันยังไหวนะครับ อาจจะไปตันที่ ซี พี ยู หรือว่าการ์ดจออะไรก็ลองดูอีกทีแล้วกันนะครับ ส่วนการ์ดจอที่ให้มาเนี่ย มันจะเป็น GeForce อาร์ ที เอ็กซ์ สองศูนย์เจ็ดศูนย์ นะครับ แต่เป็น สองศูนย์เจ็ดศูนย์ Max Q นะ เพราะฉะนั้นแล้วก็อาจจะแรงไม่เท่า สองศูนย์เจ็ดศูนย์ ธรรมดานะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะ เพราะว่าตัวมันบางเนี่ย การใส่เทคโนโลยี Max Q ลงไปก็อาจจะช่วยได้บ้างนะครับ Max Q คืออะไร Max Q ก็คือเป็นการ์ดจอตัวธรรมดาที่มีการลดการบริโภคพลังงาน ลดค่า clock ลงมา ก็อาจจะแรงไม่เท่าตัวปกติ แต่ว่าแน่นอนมันไม่ร้อน และก็มันไม่ได้กินไฟโหดเท่านะครับ ที่สำคัญ Memory ที่ให้มาเนี่ยเป็น จี ดี ดี อาร์ หก นะครับ ขนาด แปด กิก เพราะฉะนั้นแล้วเวลาตัวเกมมันเห็นว่าคุณมีการ์ดจอแรม แปด กิกเนี่ย มันจะอนุญาตให้คุณสามารถปรับ texture ปรับ quality ได้สูงกว่าพวกการ์ดจอทั่วไปที่มีแรม หก กิก หรือว่า สี่ กิกนั่นเอง มาดูผลทดสอบกันเลยนะครับ อันแรกก็เป็นโปรแกรม สาม ดี Mark ก่อนนะครับ ถ้าคุณอยากรู้ว่าตัวนี้เทียบกับโน้ตบุ๊กตัวอื่นเป็นยังไง ทุกครั้งที่ผม test โน้ตบุ๊กผมจะ test โปรแกรมนี้นะครับ เอาคะแนนไปดูเทียบกับเทปอื่นได้เลย Time Spy เจ็ดพันสามร้อยสิบเจ็ด Port Royal สี่พันสามร้อยเก้าสิบสอง นะครับ ที่ต้อง test Port Royal ก็เพราะว่าตัวนี้การ์ดจอ อาร์ ที เอ็กซ์ Port Royal คือการทดสอบ Real Time Ray Tracing โดยตรงนะครับ แล้วก็ Fire Strike ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยสี่สิบห้า นะครับ คะแนนโดยรวมแล้วก็เรียกง่ายๆว่าอาจจะไม่ได้แรงหนีกับตัว อาร์ ที เอ็กซ์ สองศูนย์หกศูนย์ มากนัก ก็เพราะว่าตัวนี้เป็น สองศูนย์เจ็ดศูนย์ Max Q นะครับ แต่อย่าลืมว่า Memory ของตัวการ์ดเขาให้มามากกว่านั่นเองนะครับ ลองเล่นเกมกันบ้างนะครับ Red Dead Redemption สอง เนี่ย อันนี้ผมปรับได้ที่ Max เลยนะครับ ก็เพราะว่าการ์ดจอเนี่ยมันมีแรม แปด กิก นี่แหละฮะข้อดีของการ์ดจอใหญ่นะครับทำเฟรมไว้ที่ ห้าสิบสองจุดหนึ่ง เฟรมต่อวินาที โดยเฉลี่ยก็ถือว่าลื่นเช่นเดียวกันนะครับ เกมนี้จริงๆแล้วเรียกได้ว่าหนักนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ซี พี ยู Memory การ์ดจอนะครับโน้ตบุ๊กที่เห็นเฟรม ห้าสิบสอง ได้เนี่ยดีมากนะฮะ ต่อมาเป็นเกม Shadow of the Tomb Raider นะครับ ผมก็เปิดทั้ง ดี แอล เอส เอส เปิด ดี เอ็กซ์ อาร์ Real Time Ray Tracing นะครับ แล้วก็ปรับสูตรอีกนะครับทำเฟรมที่ประมาณ ห้าสิบเจ็ด เฟรมต่อวินาทีนะครับ ก็ลื่นไหลเช่นเดียวกันนะครับสำหรับโน้ตบุ๊ก และสุดท้ายเกม Far Cry New Dawn นะครับ เป็นเกมที่ไม่ได้ใหม่อะไรมากนะครับ แต่ว่าประสิทธิภาพทำได้ดีเลยนะครับ ตัวนี้เฟรม แปดสิบแปด ในการ setting แบบ Ultra เอส เอส ดี นะครับ หรือว่า Storage หลักตัวนี้ให้มา หนึ่ง ลูกนะครับ เป็น Drive C ที่หนึ่งเทราไบต์นะ Format แล้วเหลือ เก้าร้อยห้าสิบสาม กิก หนึ่ง เทนี่ก็ใช้กันยาวๆนะครับ ลงเกมกันลืมไปเลยนะครับ เพราะว่าโน้ตบุ๊กส่วนใหญ่เนี่ยเขาให้มาที่ สองร้อยสิบหก หรือว่า ห้าร้อยสิบสอง นะครับ หนึ่ง เทนี้ก็เป็นอะไรที่สูงกว่ามาตรฐานนะครับ แล้วถ้าคุณคิดว่าแค่นี้ไม่พอนะครับ มันมีช่องใส่ เอส เอส ดี สาม ช่องนะครับ แต่ก็ไปหาซื้อใส่กันเองแล้วกันนะครับ และอาจจะทำให้น้ำหนักตัวเครื่องเพิ่มขึ้นมาเล็กน้อย เพียงแค่ผมบอกไว้ก่อนว่ามันสามารถอัพได้เท่านั้น ความเร็วของ Drive หลักนี่ก็เหลือเฟือเลยนะครับ ค่า Sequential เนี่ย Read สอง กิก ส่วน Write เนี่ย สองจุดหก กิก ใช้งานทั่วไปก็สบายมาก อุณหภูมิตัวนี้นะครับ ตอนที่ผมทดสอบด้วยการใช้ไอ้ปืนวัดอุณหภูมิเนี่ย บริเวณที่รองข้อมือปุ่ม ดับเบิลยู เอส ดี อะไรต่างๆ ก็ไม่ได้มีความร้อนเลยอย่างที่เห็นในภาพนี้นะครับ แต่ว่าถ้าคุณเล่นเกมแบบหนักๆหน่วงๆ หรือว่า benchmark ยาวๆ สอง ชั่วโมง การ์ดจอทำงานไม่หยุดเนี่ย ก็อาจจะรู้สึกว่ามันอุ่นบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับ แต่ก็ไม่ถึงขั้นรำคาญแต่อย่างใดนะครับ อุณหภูมิภายในของตัว ซี พี ยู อยู่ประมาณ แปดสิบ กว่าๆนะครับ แล้วก็ จี พี ยู เนี่ยยังคงอยู่ใน range ประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบ องศายังเอาอยู่นะสรุปกันเลยนะครับ ตัวนี้ Triton สามร้อย น่าจะถูกใจสายพกพาเป็นอย่างยิ่งนะฮะ เพราะว่าน้ำหนักตัวเครื่องเนี่ยมันไม่ได้หนักมากนะครับ แต่ถามตรงว่ามันหนักหรือเปล่า มันก็หนักกว่าโน้ตบุ๊กพวก Ultrabook อยู่แล้ว แต่เทียบกับ gaming โน้ตบุ๊กตัวอื่นๆเนี่ย มันก็ถือว่าเบานะครับ แต่ความหนักนี้มันแลกมากับในส่วนของวัสดุที่ดีมาก ตัวนี้มันเป็นโลหะคุณบิดเนี่ยผมบิดสุดแรงไม่มีการโยกไม่มีอะไรเลยนะครับ โลหะทั้ง body นะครับ มาจับเนี่ยบอกก็เลยว่าถูกใจแน่นอน พรีเมียมสุดๆนะครับ ต่อมาเลยก็คือสเปคภายในมันก็พูดง่ายๆว่าดีกว่าขนาดตัวเครื่องนะครับ ปกติแล้วโน้ตบุ๊กไซส์เนี้ยมันจะไม่สามารถใส่ฮาร์ดแวร์ที่ทรงพลังขนาดนี้เข้าไปได้นะครับ แต่ตัวนี้ทำได้สามารถเล่นเกมได้เฟรมนิ่งเกมใหม่ๆก็เอาอยู่นะครับ แต่ก็อาจจะต้องแลกมานะ ขนาดมันเล็กซิงค์ภายในก็อาจจะไม่ได้ใหญ่มากเลยต้องไปแลกมาที่รอบพัดลมที่จัดทำให้เสียงเวลาคุณเล่นเกมเนี่ยมันดังนะครับควรจะใส่หูฟังและถ้าคุณไปเล่นเกมในห้องสมุดไปกดปุ่มเทอร์โบให้การ์ดจอมันทำงานเต็มประสิทธิภาพพัดลมหมุนเต็มที่เนี่ยบอกกันเลยว่าคุณโดนไล่ออกจากห้องสมุดอย่างแน่นอนนะครับแต่ถ้าคุณเล่นที่บ้านก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับอื่นๆแล้วก็แนะนำให้ไปลองดูตัวจริงนะครับผมมั่นใจว่าเรื่องวัสดุตัวนี้ไม่เป็นสองรองใคร